เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda นะครับ Honda Civic Dimension นะครับเครื่องเกียร์ดี สียังสวยเลยนะครับสี เดิมๆบางๆอาจมีซี่กันบ้างแต่เดิมๆนะครับโดยรวมแล้วยังสวยยังเงางาม ห้องโดยสารสะอาดเบาะไม่ขาดนะเบาะไม่ขาดเกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้า เบาะไม่ขาดทั้งข้างหน้าข้างหลังครับตะเข็บซ้ายขวาซอกมุมเดิมๆสติ๊กเกอร์จากโรงงานยังอยู่ครบไม่มีรอยชนหนักครับสภาพดีเดิมสมบูรณ์ กับราคาเพียง 47,000 บาทเท่านั้นเองรถบ้านสภาพดีเล่มครบ สุดคุ้มนะครับใช้น้ำมันล้วนๆไม่แก๊ส โดยรวมแล้วก็พร้อมใช้ได้เลยครับภาษี 68 ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับคันนี้รถมือเดียวนะครับรถบ้านมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงเลยครับเดิมโรงงานทั้งคัน คุ้มๆครับ ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ